สวัสดีครับผมรีวิวนะครับริวก้า Rk200 นะครับรถปี 2013 เอกสารครบโอนพรบภาษี 68 นะครับผม รถสตาร์ทติดขับได้ขายตามสภาพนะยางหลัง ใหม่ๆเลยดอกแน่นๆเลยนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับผม นะเลขไมล์ 23,500 กว่ากิโล อันนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับผม เปิดไฟหน้าให้ดู นี่ครับไฟหน้าติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ติดนะครับ แต่ดังนะครับ ไฟท้ายออกปกตินะ เพิ่มในฟังนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเป็นรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปขอบคุณครับ